สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนลงทุนทองครับบ่ายวันเสาร์เช่นเคยครับ พบกับผมพีพีรพงศ์ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสซิลิสครับ วันนี้ผมก็มีสถิตินะครับในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราจะมาดูในส่วนของภาพรวมสถิตินะครับปีก่อนๆนะครับ ดูไปสักย้อนหลัง 5 ปีนะครับว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาถึงปลายกุมภาครับ ราคาทองในแต่ละปีมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับผมแล้วก็เพื่อมาวางแผนในส่วนของปีนี้นะครับปี 2565 นะครับว่าราคาทองนะครับถ้าเทียบกับปีก่อนๆแล้วเนี่ยควรจะขับเคลื่อนไปในทิศทางใดมากกว่านะครับ ก็ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับ ก็รับชมพร้อมกันได้เลยครับกับรายการทันเทรนลงทุนทองครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมนะครับของราคาทองนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปัจจัยนะครับผมที่ราคาทองนะครับถูกกดดันจากในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ จากความกังวลที่ว่านะครับในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาแล้วฮะแต่ว่าการปรับจริงเนี่ยอาจจะปรับจริงในช่วงเดือนกลางเดือนมีนาคมนะครับผมนะครับเดือนปีนี้แหละนะครับผมก็ การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะครับอาจจะไปอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับ ส่วนช่วงนี้ครับเรามาดูในส่วนของราคาทองปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ถ้าเรา ที่ผมแสดงอยู่จะเป็นในส่วนของราคาทองนะครับในช่วงวันศุกร์ช่วงประมาณ 4 โมงนะครับผมนะฮะเราจะเห็นว่าราคาทองนะครับในช่วงเวลาบ่าย 4 โมงของวันศุกร์เนี่ยราคาทองอยู่ประมาณ 1,793 นะครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ครับไม่แน่ครับราคาทองนะครับอาจจะปรับตัวนะครับเทสประมาณแนวต้านประมาณ 1,786 1,777 ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าเขาโดนทุบอย่างต่อเนื่องนะครับผม ทีนี้นะครับผมก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของการวางแผนนะครับกลยุทธ์การซื้อขายประจำเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราไปย้อนดูกันดีกว่านะครับว่าเดือนกุมภาเดือนก่อนๆนะครับ ภาพรวมราคาทองนะครับแกว่งตัวในทิศทางใดบ้างนะครับ เรามาย้อนดูในส่วนของ ปี 2017 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ record ข้อมูลให้ดูนะครับสักครู่ครับ เรามาดูสตาร์ทกันก่อนนะครับ ปี 2000 เดี๋ยวนะ โอเคครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของภาพรวมนะครับทิศทางราคาทองนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี 2016 นะครับเราจะเห็นว่านะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงที่ ราคาทองนะครับ ปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะครับจนถึงปลายเดือนเลยนะครับแล้วก็ไปลงจริงนะครับรอบใหญ่อีกทีนะครับในช่วงมีนาคมนะครับผมประมาณกลางเดือนเนาะนะครับภาพรวมนะครับสำหรับปี 2016 นะครับก็จะมองเป็นขาขึ้นทั้งเดือนนะครับผมนะฮะก็จะสามารถเก็งกำลังฝั่งซื้อได้นะครับไปจนถึงปลายเดือนนะครับผมและไปลงใหญ่อีกทีเดือน มีนาคมนะครับในส่วนของปี 2017 นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เช่นกันครับ ความเคลื่อนไหวเฉกเช่นเดียวกับปี 2016 เลยครับผมนะฮะตัวสปอตนะครับก็นะฮะเคลื่อนไหวจาก 1,240 เหรียญนะครับก็ขึ้นมาประมาณ 1,262 เหรียญนะครับผมนะแล้วก็ ช่วงปลายเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเริ่มส่งสัญญาณปรับตัวลงนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับเขาก็จะไปลงอีกทีครับ ประมาณกลางเดือนมีนาคมเช่นเคยเหมือนปี 2016 เลยนะฮะจะเห็นว่าทรงเดียวกันเลยนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 นะครับ เรามาต่อกันที่ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี 2018 กันบ้างครับผม เดือนกุมภาพันธ์ 2018 นะเช่นกันนะตัวในส่วนของ Gold Price นะครับก็ พยายามนะครับ ปรับตัวลงนะครับช่วงต้นเดือนแล้วก็พยายามปรับตัวขึ้นนะครับจนถึงทำไฮสุดในช่วงของกลางเดือนนะครับกุมภาพันธ์นะครับ อยู่ประมาณ 1,860 เหรียญเนาะโทษนะครับ 1,360 เหรียญนะครับจากตรงนี้เองเนี่ยเขาก็มีสัญญาณปรับตัวลงละนะครับกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ข้อมูลเหมือนชุดก่อนเลยนะครับผมพอปลายเดือนเริ่มปรับตัวลงนะครับแล้วก็จะไปเห็นโลต่ำสุดอีกทีนะครับในช่วงมีนาคมนะครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะครับอันนี้กราฟที่ผมดูเป็นกราฟวัน รายวันนะครับจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ เส้นสีน้ำเงินก็แสดงต้นเดือนเส้นสีน้ำเงินแทนต้นเดือนครับเส้นสีน้ำเงินเส้นที่2ด้านหลังครับแสดงปลายเดือนแล้วก็เส้นสีฟ้ากลางครับแสดง เป็นวันที่กลางเดือนเนาะประมาณวันที่ 15-16 ครับ เรามาดูในส่วนของปี2เดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 กันบ้างครับ ปี 2019 เช่นกันนะครับผมตัว Gold Spot นะครับพยายามปรับขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับไปจนถึงประมาณช่วงปลายเดือนนะครับจะเห็นว่าฮะขึ้นไปประมาณ 1,347 เหรียญนะครับหลังจากนั้นนะครับพอจะถึง ปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับเริ่มสัญญาณปรับตัวลงอีกแล้วครับผมนะฮะแล้วก็ไปทำต่ำสุดที่ เดือนมีนาคมนะครับย่างเข้าเดือนมีนาคมนะครับตรงนี้จะอยู่ช่วงประมาณวันที่8วันที่10นะครับ เราจะเห็นว่าข้อมูลนะครับเล่น pattern เดิมๆซ้ำๆนะครับมา 3-4 ปีแล้วนะฮะเรามาส่องต่อในปี 2020 กันบ้างครับปี 2020 ครับเหมือนกันเลยครับผมนะฮะช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึงปลายเดือนนะก็จะเริ่มปรับตัวลงละช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะเห็น low ต่ำสุดตรงไหนรู้ไหมฮะตรงเดือนมีนาคมเหมือนกันเลยครับผมประมาณช่วงวันที่ 20 มีนาคมนะครับตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่ราคาทองนะครับดิ่งลงสุดเลยนะครับ 1,455 เหรียญนะครับผม ไป test 1,455 เหรียญนะครับ รูปแบบเหมือนเดิมเลยครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของปี 2021 นะครับปีที่แล้วนี่เองนะครับ ปีนี้มาแปลกนิดนึงครับผมนะฮะตัวนี้นะครับจะเริ่มปรับตัวลงเลยตั้งแต่ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ยิงยาวไปจนถึง ปลายเดือนนะครับแล้วก็ไปทำโลต่ำสุดนะครับอีกทีก็ช่วงมีนาคมนะครับเป็นช่วงที่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นราคาทองไทยต่ำที่สุดด้วยนะครับ ทีนี้เรามาส่องของปี 2022 กันบ้างครับ ปี 2022 ตรงนี้นะครับก็ยังไม่ เริ่มถึง เข้าถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับผมนะฮะวันนี้มันเป็นวันที่ประมาณวันที่ 30 เองนะครับผม ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับรอตรุษจีนนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับในแรงช่วงเดือนนี้เนาะเดี๋ยวเราตีสเกลไว้นะครับประมาณ 1 กุมภาถึง 1 มีนานะครับ ก็ ถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับเราก็จะพออนุมานได้เนาะนะครับว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับไม่แน่ครับทองนะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างเนาะนะครับ หลังจากที่เขาลงตั้งแต่ต้นมกราแล้วนะครับผมนะฮะและพอปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับต้องชะลอแล้วนะครับปีนี้นะครับมันก็เปลี่ยนเหมือนปีก่อนๆนะครับผมปีนี้มันจะพิเศษนิดนึงครับตรงที่ เฟดนะครับอาจจะส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนมีนาคมนะครับประมาณกลางเดือนนะครับถ้าเป็นในลักษณะนี้ถ้าเฟดปรับ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยจริงเนี่ยทองก็อาจจะปรับลงนะครับเหมือนปีก่อนๆเลยที่ทำ pattern รูปแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปี 2021 นะครับหรือปีก่อนๆที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับไล่ไปเลยครับจนถึงปี 2016 นะครับนะฮะเราอาจจะเห็นราคาทองนะครับทำโลต่ำอีกทีนะครับในช่วงมีนาคมนะฮะถ้าเกิดเฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับมันจะเล่นเข้ารูปแบบนี้เลยครับผมนะฮะ อาจจะเป็นเหมือนปีนี้ก็ได้ครับผมนะปี 2021 ล่าสุดนะฮะทำรูปแบบแบบนี้เลยนะครับเริ่มย่อแล้วก็ไปทำโลต่ำสุดที่เดือนมีนาคมนะครับฉะนั้นใครนะครับที่จะสะสมทองคำแท่งในระยะยาวนะครับผมมองว่านะครับการเข้าซื้อล็อตใหญ่อีกทีเนี่ย ถ้าเราอิงจากข้อมูลตามสถิติเนาะเราอาจจะไปรอเล่นอีกทีนะครับประมาณช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับเพราะ pattern แบบนี้นะครับโอกาสที่เราจะได้ของถูก ในส่วนของทองคำเนี่ย มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ดีเลยนะครับของปีนะครับผมนะฮะซึ่งเดือนมีนาคมนะครับน่าสนใจมากนะครับกุมภานะครับสำหรับใครเก็งกำไรระยะสั้นนะครับก็ยังเล่นอยู่ในกรอบ sideway ได้นะครับผมนะฮะก็ยังมีเหวี่ยงขึ้นบ้างลงบ้างนะครับแต่ใครนะครับรอถือยาวอย่างที่บอกครับไปรอเดือนประมาณต้นเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับอย่างที่บอกเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะจะลดจริงหรือเปล่าไม่รู้แหละนะครับ แต่ข่าวมาแล้วนะฮะส่งสัญญาณมาแล้วปลายเดือนมกราคมนะครับผมต้องไปรอกันอีกทีนะครับ ในช่วงประกาศจริงเนาะประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับถ้าเล่นรูปแบบนี้จริงนะครับเราจะอาจจะเห็นทองถูกนะครับในช่วง ของปีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างนะครับก็สำหรับใครที่จะวางแผนในส่วนของการซื้อขายทองคำในวีคหน้านะครับในส่วนของช่วงวันจันทร์นะหลังตรุษจีนเนาะนะครับ ถ้าเกิดใคร รอซื้อแนวรับนะครับก็ ผมก็จะแบ่งในส่วนของแนวรับต่างๆไว้4แนวรับนะครับ 1,792 เหรียญนะครับราคาทองคำไทยนะครับทองคำแท่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,330 ครับในส่วนของแนวรับ2ครับอยู่ที่ประมาณ 1,786 ครับราคาไทยอยู่ที่ 28,230 บาทนะครับในส่วนของแนวรับ 1,777 เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 28,060 บาทแล้วก็สุดท้ายครับ 1,763 เหรียญจะอยู่ที่ 27,860 บาทนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดเรา มาวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของแนวต้านเนาะ 1,810 เหรียญเรามองแค่นี้ก่อนครับราคาไทยจะอยู่ที่ประมาณ 28,500 นะครับในส่วนของแนวต้าน2ครับ 1,816 เหรียญราคาไทยอยู่ที่ 28,580 ครับ แนวต้าน3ครับ 1,828 เหรียญราคาไทยอยู่ที่ 28,750 บาทตรงนี้แคปหน้าจอไว้นะครับตรงนี้สกุลเงินบาทผมอ้างอิงเรทประมาณ 33.33 นะครับเผื่อใครนะครับก็ ไม่รู้ว่าแนวรับนี้เป็นราคาไทยเท่าไหร่ครับผมก็ทำ ประมาณการให้แล้วนะครับเป็นค่าเงินบาทนะครับแต่ว่าราคานะครับถ้าเกิดอาจจะดีดลงหรือ rebound กลับขึ้นไปนะครับตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ fix เป๊ะๆนะว่าจะต้องเป็น 28,500 28580 หรือ 750 ครับอาจจะมีการบวกลบ 50-100 บาทนะครับตามการเหวี่ยงของค่าเงินด้วยนะครับผมนะฮะก็จะอยากจะให้บวกเผื่อไว้ด้วยนะครับเช่น 1,810 เหรียญนะครับถ้าเรามองว่าตัวช่วงนั้นนะครับเงินบาทน่าจะ rebound อ่อนค่าต่อนะอาจจะบวกเผื่อเป็น 28,550 แต่ถ้าเรามอง week หน้าว่าเงินบาทต้องแข็งค่ากลับมาแน่นอนนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 28,450 นะอันนี้ยกตัวอย่างกรณี 1,810 เหรียญนะครับผม นะฮะทิศทางนะครับระหว่างเดือนนะครับก็อาจจะวิ่งเนี่ย sideway ประมาณนี้ครับท่านผู้ฟังครับ 1,810 1,816 ครับแรงเหวี่ยงขึ้นสูงๆอาจจะไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเดือนหน้าเรามีประชุมเฟดนะครับ นะทั้งตลาดก็ต้องรอข่าวตรงนี้ครับแรงขึ้นก็อาจจะเต็มที่ได้ประมาณ 1,828 เหรียญ 1,833 ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของภาพรวมเนาะสำหรับการลงทุนปี 2022 สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ของนักลงทุนทั่วไปนะครับ หรือใครนะครับที่กำลังนะครับเป็นนักลงทุนทองคำแท่งมือใหม่นะครับ ผมก็ศึกษาได้นะครับ หรือทักเฟซสอบถามในส่วนของช่องทางต่างๆของ Ausiris ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องในส่วนของช่องทาง Twitter Line Official นะครับ และในส่วนของ Facebook นะครับ เรามีบริการนะครับ ในส่วนของการเปิดพอร์ตซื้อขายบัญชีทองคำแท่งนะครับ หากท่านผู้ฟังสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามก็ทักมาได้ครับ ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ YouTube Channel นะครับ จะมีแอดมินนะครับช่วยในส่วนของตอบคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สำหรับทันเทรนลงทุนทองวันเสาร์นี้นะครับ ขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ วันเสาร์สัปดาห์หน้าครับ ขอบคุณครับ